ใคร ให้มึงมาเตือนกูอะไรอย่างเงี้ย แล้วชีวิตมันก็ตั้งแต่ความสัมพันธ์วันนั้นมันเกิดขึ้นเราก็เห็นความ ว่าเราไปแตะอีโก้เขาแบบ มากขึ้นอะเหมือนกับว่านิดนึงเขาก็จะแบบไม่ชอบแล้ว แล้วเอาเราอะไปพูดในอีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ย โลกมันแคบนะ มันก็ได้ยินกันพูดคุยแหละ ก็ เอามาเล่าให้ฟังค่ะว่าแบบ กิ๊บอาจจะไม่มีดวงในการที่มีความสัมพันธ์ อย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยความปากเป็นอย่างนี้แหละ ก็เลยมาเล่าให้กันฟังสู่กันฟังว่าใครเคยเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง แต่ถ้าถามกิ๊บว่ากิ๊บโกรธใครไหมตอนนี้ ตอนนี้กิ๊บไม่โกรธใครเลย ตอนนั้นอาจจะมีอารมณ์ที่แบบรู้สึกระคายเคืองใจบ้าง <laughs> แต่ตอนนี้คือไม่มีเลย ยังคงไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำกับเรา แต่ด้วย อีกมุมนึงเรามองว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำผิดในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง และ